โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนฮะ กลับมาอยู่กับ การแข่งขัน StarCraft ครับ การเจอกันระหว่าง Dark กับ maxpax ครับผม maxpax ฮะ อยู่ทางฝั่ง Blue Protoss ครับ ทางมุมขวาของแผนที่ครับ แล้วนี่ฮะผู้เล่น Zerg ครับ Dark อยู่ทางฝั่งซ้ายล่างของแผนที่ฮะ อยู่ในส่วนของ Red Zerg นั่นเอง โอเค เดี๋ยวก็มาลองดูกันครับผม มา pylon นอกฐาน จะปิดบ้านตรงนี้ฮะ ขอปิด2 base แล้วกัน แล้วจังหวะนี้มีมา scout ครับ ทางฝั่งโดรนเขาก็ออกไปแล้วเหมือนกันนะ โดรนของ Dark ยังไม่ได้ขึ้น base หรือเปล่า เนอะมา expand ไกลครับ Dark maxpax เห็นไหม เห็นนะ น่าจะเห็นแล้วฮะ เห็นแล้วครับ โอเค เลยน่าจะเข้าไปสำรวจฐานหน่อยฮะ มีวางไป1แก๊สครับผม Dark วางไป1แก๊ส พยายามจะป่วนการเก็บ mineral นะ วาง spawning pool ไปแล้วครับ โอเค ตรงนี้1 gate ปุ๊บ ตามเป็น expand Nexus ทันทีครับ maxpax พอรู้ว่าเขาไม่ rush แล้วพอเขาไม่ rush แล้วก็มา หนุกกันยาวๆ จังหวะนี้ก็ป่วนๆนะเนี่ยป่วนๆมันจะทำให้ตัวเก็บแร่ของทางฝั่ง Dark เก็บไม่ได้ครับ เหมือนมันจะหายไปก้อนนึง แต่ก็นิดๆหน่อยๆฮะเป็นการต่อนิดๆหน่อยๆ ทำลายจังหวะมากกว่าครับไมเกมแล้วนี่ Overlord ก็มา survey แล้ว เหมือนกำลังจะเร่งเป็น Roach นะ ในส่วนของ Dark ครับ ก็น่าจะเป็น Roach Expand มาอีกฐานหนึ่งครับ Zerg แล้วกำลังจะอัพ speedling มาในไม่ช้านี้ โอ้ นานๆจะเห็น Zerg ดึงเกมฮะ รอดู แต่ rush ใน pro scene มันไม่ค่อยจะได้ผลกันเท่าไหร่ ยิ่ง balance ไปเรื่อยๆ rush มันก็ไม่ค่อยรุนแรงนะ สมัยก่อนคือเจอ Zerg นี่ต้องปิดบ้านให้เร็วที่สุดก่อน Adept มาแล้วว่ะ Ling มาแล้วครับ แต่ Adept เขาก็มาแล้วเหมือนกันหนึ่งตัว ก็ Ling ก็ถอยกันออกมา Adept เป็นตัว range นะครับ แต่ตีได้แค่ภาคพื้นดินครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำอะไร Overlord ไม่ได้ โอเค แล้วหยิบมาเป็น Void Ray ครับ เล่นเป็น Rush Void Ray ฮะ ในส่วนของ maxpax ไม่รู้จะทราบหรือเปล่านะ Dark มี unit อะไรที่จะยิง Void Ray ได้ไหมตอนนี้ยังไม่มีเลยฮะ น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ แล้วกำลังจะมาแล้วครับ Void Ray ลำแรกของ maxpax ฮะ เรียบร้อย แล้วบินทันที Overlord ก่อนเลยครับ Supply โอ้ ยังไม่ max นะ ดีสร้างเผื่อไว้ครับ โอเค Evolution Chamber ครับกำลังจะตามมาครับ ของ Dark ฮะ ไว้สำหรับอัปเกรด tech นั่นเอง Expand ฐานที่ 3 ช้ากว่านะ Dark กับ Income ดูดีกว่าเลยฮะ Income Dark ทะลุไปจะ 2,000 แล้ว Income ทางฝั่ง maxpax ยังตามอยู่ครับ ในส่วนของ Worker ใกล้เคียงกันฮะ ใกล้เคียงกัน Income ก็กลับมาใกล้เคียงกันละ แต่แก๊สเนี่ยก็สังเกตนะครับ แก๊สทางฝั่ง Protoss จะใช้เยอะกว่า เพราะฉะนั้น Income อ่ะเขาเรียกว่าแก๊ส per sec ก็จะเยอะกว่าฮะโทษทีครับ เป็นแก๊ส per minute นะ เพราะส่วนใหญ่ข้างหลังมันจะเป็น per minute ฮะ <laughs> มาโยน skill slow ป่วนไว้หน่อย Void Ray อีกลำหนึ่งมา อุ้ยเรามาแล้วไล่ไถเลน Zerg ทิ้งครับ Void Ray ของฝั่ง maxpax มี Queen นะ เอา Queen มาไล่นั่นเอง Baneling อะ Baneling กำลังจะมา หยิบ Void Ray มาแต่ยังไม่เอาไป harass ฮะรอครบ2ลำก่อน พร้อมกับ Oracle แต่ Queen เขาก็ อยู่นะ Queen เฝ้าฐานอยู่แล้วอุ้ยแต่เจ็บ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  ยังไม่รีบเข้าแล้วมาเจอฐาน expand อีกฐานหนึ่งยังไงฮะเหล่า Queen ต้องคุ้มครองบ้านให้ดีๆครับ Queen นี่ก็เรียกตัวคุมบ้านเลยนะแม่ของบ้าน ในช่วงต้นเกมนี่ เอาละยังไงครับ Queen พยายามจะ harass ครับ maxpax เอา Oracle มาป่วนนะโดน slow ฮะ อัพ tech กำลังจะเสร็จแล้วครับเป็น melee attack level 1ฮะ ทางฝั่ง Dark เนี่ยพอเดินนอกเลน Zerg มันจะ slow มากๆเลย นี่คือเดินนอกเลนฮะ อุ้ยเอา Queen บุกว่ะ โอ้โหกองทัพเหล่า Queen ของ Dark ครับ เอา Ling เข้าไป scout ฮะ ตรงนี้ Oracle ก็มา Queen ไม่อยู่อ่ะมี Queen อยู่เหมือนกัน speedling เข้าไป Baneling มาพร้อมกับเหล่า Queen speedling run by เข้าไปที่ mineral line ครับพร้อมกับ Baneling ครับ Baneling ยังไงหาจังหวะระเบิดอยู่ โบลเรียบร้อย Adept ละลาย Queen นี่ macro โฟกัสไปที่ Void Ray อย่างเดียวครับ macro ค่อนข้างสวยครับ Dark รอบนี้น่าจะได้ฐาน expand ของทางฝั่ง maxpax ไปฮะ โอ้เรียบร้อยเลยครับ ตัด income ได้สวยๆฮะตอนนี้ Dark income นำแล้วแต่ Void Ray ก็ต้องหาทางสวนกลับให้กับทีมหรือเปล่าเอ่ยเพราะ Queen มันเคลื่อนไหวช้านะต้องใช้ movement กับ Baneling ไปแล้ว ยังไง Baneling อุ้ยระเบิดยับยับระเบิดยับยับไม่มี Queen คอยคุ้มหลังให้ครับแหมพยายามจะลอง run by เข้าไปนะแต่ก็ไม่ได้ฮะแต่ ได้ฐาน expand ของ maxpax ไปครับ Dark ฮะในการ บุกเข้าใส่ครั้งนี้ ของ Zerg เรียกได้ว่าสวยงามเลยนะจังหวะเมื่อสักครู่นี้ Void Ray เข้ามา maxpax พยายามจะเอาคืนเหมือนกันฮะ ไปที่ Hatchery แต่ก็ไม่ไหวครับ เนี่ย Queen เดินช้านะแต่เนี่ยเอาดิเอาวัดปะล่ะวัดปะล่ะ <laughs> ดู มันเทียบทรัพยากรแล้วมันไม่คุ้มไงโอ้โหแล้วมีฮิวเลือดอีก Void Ray ฮะพยายามจะ ป่วนครับแต่ Queen พอเดินบนเลนเนี่ยเขาจะเดินไวแล้วนะ ยังไงฮิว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  โอ้ย Dark สุดจริงว่ะ ป่วนมากครับ เนี่ยอยู่บนเลนและสู้ยากครับ Void Ray ไปไล่เก็บวงนอกแทนครับ อย่างนี้ก็ supply max นะโอเค Dark เจอ supply ล้นไปแล้วฮะ ต้องซ่อม Overlord กันไหม สร้างไม่ซ่อมสร้างขึ้นมา โอ้ APM Dark โหดมาก300จะ400ครับแล้วมาใหม่ครับ speedling รอบนี้ไม่ให้ฮะเขาพยายามจะมา expand ฐานคืนครับ speedling ต้องกดระเบิด Nexus ทิ้งไปแล้วจังหวะนี้พยายามเอาตัวโดรนให้ได้เยอะที่สุดครับ ได้ไป6ตัวฮะ unit ลดกันหน่อยดีกว่า Dark เสีย unit ไปค่อนข้างเยอะกว่านะครับแต่ income เขามหาศาลมากฮะตอนนี้ครับ 3,000 กว่าเลยทีเดียวเทียบกัน income ของทางฝั่ง maxpax อ่ะแค่ประมาณ 1,500 1,600 เท่านั้นครับ ซึ่ง Protoss มันใช้ทรัพยากรเยอะกว่าฮะต้องมาดูว่า maxpax จะแก้เกมนี้กลับมาได้หรือเปล่า มาฮะ Void Ray สี่ลำเหงาเหงามา Queen เขาก็รอต้อนรับอยู่แล้วครับ อาจึกอาจึกเข้าไปเข้าไม่ได้อ่ะขึ้น high ground หน่อยแล้วกัน โอ้โห พลังของเหล่า Queen มี Queen กี่ตัวเรามาดูกันเลยดีกว่า Queen 20 ตัวฮะแต่ตอนนี้ Void Ray ครับพยายามปั๊มพยายามจะ actually heal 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 ไม่ทันแล้วครับ เสีย actually ไปครับ แล้วจังหวะนี้มา mineral line ด้านหลัง แต่นี่ก็มาสวนเหมือนกันด้วย speedling ครับ เสียโดรนไป 8 ตัว แต่บ้านกำลังจะแตกหรือเปล่าเอ่ยฐาน expand ต้องกลับแล้วครับ Void Ray Void Ray ต้องกลับ Void Ray ต้องกลับ แล้วตรงนี้เขาเรียกว่า stun แล้วกันนะ stun speedling ไว้ครับ เหมือนหลับอ่ะ เออ เพราะว่ามันตีไม่ได้ ต้องรอให้ skill หมดก่อนแล้วระเบิดมาอู้ระเบิดเร็วไปนิดนึงครับ ทางด้าน Disrupt แต่ force field ขังเอาไว้สวยงาม เก็บตกไปได้นิดหน่อยฮะ ป่วนกันดีจริงๆเลย ตัด income กันไปกลับมาสูสีกันอีกครั้งหนึ่งครับ income แล้วก็ army ฮะแต่แก๊ส maxpax drop ไปนะ มี speedling ครับมาเปิดทางไว้ Zerg ชอบสู้ในพื้นที่ที่กว้างที่สุด Protoss ชอบสู้ในซอยฮะอันนี้พูดถึง unit ภาคพื้นดินนะ สังเกตฮะ speedling อ่ะ ถ้าเป็นพื้นที่เปิดอ่ะ เขาจะวนกันตีอ่ะ แล้ว damage มันจะเยอะมาก ๆ เลยครับ คือมันจะเป็นโอบโอบเข้าไปแบบรอบทิศทางฮะ unit ส่วนใหญ่ของ Zerg อ่ะ เจอในส่วนของ Oracle ก็ไม่มีอะไรครับ มาเซลๆไว้เฉยๆฮะ maxpax unit เปิด unit ก่อน ตอนนี้มี ling 41 ตัวครับ baneling 4ฮะ มีในส่วนของ Queen เนี่ย20 เลยครับ Zealot ไงชาร์จเข้ามาจังหวะนี้ ต้อง run ออกไปก่อนนะ เพราะมันเข้าถึงแนว mineral line แล้วโห แบ่งมาเป็น 2 ทัพครับ ที่น่าสนใจเนี่ยมีตัวนี้นี่ฮะ Viper มันจะกระชากเข้ามาได้ มี carrier เข้ามา 3 ลำครับสำหรับทางฝั่ง maxpax แต่โดน carrier โดนดุยเข้ามา โดนดุยเข้ามาระเบิดนะฮะ เจอเหล่า Queen โอ้ยช็อตนี้สวยงามมาก Zealot สู้ในที่แคบครับ น่าจะฟัน Zergling ไปสบายๆฮะ แต่ด้วยปริมาณก็น่าจะไม่รอดเหมือนกัน เสีย carrier ไปก็เจ็บหนักเหมือนกันจังหวะนี้จะลอง run by เข้าไปไม่ได้ครับแหม warp ออกมาดักรัวไว้ได้ก่อนครับ maxpax สู้กันระยะยาวก็ดู worker ดู income ครับ ดู army ฮะ ตอนนี้ Dark อะค่อมกว่าอยู่หน่อยๆครับ แต่โดยปกติของ Zerg ด้วยครับ Zerg เนี่ยจะเขาเรียกว่า run supply max ได้เร็วฮะ โอเค ต้องมารอดูครับ พยายามจะคืบคลานครับ Dark ขยายเลน Zerg เข้าไป แล้วก็ ตอดไปเรื่อยๆ ตอดไปเรื่อยๆครับ Carrier ถ้าหลุดตำแหน่งเมื่อไหร่ Viper เอ้า Adept เรียบร้อย ระเบิด Void Ray หน้าบ้าน ling เข้ามาสำรวจให้ฮะ ดูจาก map นี่พยายามจะหาทางที่เขาหลวมอยู่ครับ เจอ Photon Cannon ยังไง ยังไง โอเค ตี Photon Cannon ก่อนตรงนี้มี Carrier ก็เอา ling มารับ Carrier ไว้ พยายามจะป่วนๆแล้วไม่ให้ขึ้น Nexus ครับ อ้าว Nexus ระเบิดเลย cancel ไม่ทัน แล้วตรงนี้ Baneling เจอ Void Ray ไถไปอยู่ฮะ ประมาณ 4-5 ตัวครับ โอเค unit ที่เสียไปเยอะกว่าครับ resource เสียไปถึงหมื่นกว่าแล้วครับสำหรับทางฝั่ง Dark ฮะ แต่สำหรับ Zerg ไม่เป็นไร เรามีเงิน เราทุนนิยม เราเอาเงินมาละลายได้ เนี่ยสู้ในที่โล่งก็ละลายครับ Zealot ต้องเข้าซอย Zealot จะเจอ Zergling นี่ต้องเข้าซอยมา อย่าให้ล้อม อย่าให้ล้อม เอาโดนล้อม โดนล้อมนี้เรียบร้อยครับละลายหมดเลยครับ Zealot แล้ว supply มันเยอะมากนะต่อตัว ไม่รู้ supply จะ max แล้วครับ Dark มา expand ฐานเพิ่มเติมฮะ1 2 3 4 5 base ไปแล้วสำหรับ Zerg ไม่ค่อยดีแล้วฮะ maxpax ยังไงเอ่ย army สูสี ต้องดูไมโครอ่ะไอ้ macro ชอบติดพูดไมโครเนาะ อ้าย Ultralisk ตัวแท้งมาแล้วครับใส่แท้ง โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่โอ้ย Carrier โดนกระชากมา เรียบร้อยระเบิดตัวแตก แล้ว Ultralisk เข้าไปแท้งฮะ น่าจะแตกเหมือนกัน โอเคแลกไปครับ unit ใหญ่ฮะ Queen ก็พยายามจะ heal ให้ heal ให้ heal ให้ ไปเลยลูกพี่ ลูกพี่ไปแท้ง ลูกพี่ครับไปยืนแนวหน้าอยู่ครับ Ultralisk แล้ว Carrier ก็พยายามจะละลายฮะ Queen ก็พยายามจะ heal Viper หาจังหวะกระชากมาสองลำหรือเปล่าสองลำฮะ หลุดออกไปได้ลำหนึ่งแต่อีกลำนี้รอดไหมครับ Queen หนึ่งจึกสองจึก แต่ Void Ray ก็มาตุ๋ยบ้านเหมือนกันครับ ได้ base คืนไปหนึ่ง base นะ จังหวะนี้โหแต่ Carrier มัน supply มันเขาเรียกว่าอะไร resource มันดุเดือดมาก แล้วกระชากไปอีกรอบนึงครับ Carrier อีกหนึ่งลำ แล้ว Archon ก็ไม่ไหวครับแทงไม่ไหวเหมือนกัน แต่ตอนนี้ได้ไปอีก base หนึ่งแล้วครับสอง base แล้วครับ Void Ray ตรงนี้หลุดมา macro อยู่นะครับ แต่ไม่สนใจฮะ ตัดกลับมาที่บ้านครับ เหล่า Queen กับเหล่า Ultralisk ฮะ Ultralisk ก็น่าจะเอา Nexus คืนไปเหมือนกัน จังหวะนี้โดนหลุด macro หลุด macro ต้องพยายามเอาตัวรอดตรงนี้ Zergling run by ไปเป็นการวิ่งเข้าใส่แล้วครับ เหมือนวิ่งแข่งกันตีบ้านนะ โอเค ใครจะเสียหายเจ็บเยอะกว่ากัน จังหวะนี้ Ultralisk ก็ไล่ไถไปไล่ไถไป Pylon ก่อนอ่ะ Pylon ก่อน โอ้โห Carrier ก็ยิงฟรียิงฟรียิงฟรี น่าจะปล่อย Ultralisk ชุดนี้ไปแล้วละครับ จังหวะนี้ Queen เริ่มเดินกลับบ้านกันมาแล้วนะ เริ่มกลับมาพิทักษ์บ้านกันแล้วฮะโอ้แล้วก็ปล่อยน่าจะปล่อย Ultralisk ชุดนี้ละลายหรือเปล่าหรือว่าขุด Nexus ก่อน พยายามจะขุด Nexus ครับ Void Ray กับ Carrier ก็พยายามจะกันบ้านกันอยู่ฮะ ขุด Nexus ยังไงส่งมาเรื่อยๆด้วย โอ้โห เรียบร้อยครับ Nexus ระเบิดไป ได้ big base หนึ่งเหมือนกัน ไม่ยอมกันจริงๆแล้ว supply resource ที่ lost เนี่ย ทางฝั่ง maxpax เลยไปแล้วนะ เออ fight กันเสร็จกลับมาดูที่ supply ครับ Dark กลับมา max อีกครั้งหนึ่งนี่คือ Zerg ครับ นี่คือความแตกต่างของ Zerg ครับ แล้ว Zerg กำลังจะซัดอีกรอบหนึ่งยังไง Void Ray พยายามจะตัดกำลัง Void Ray พยายามจะตัดกำลัง heal heal โอ้ heal heal สู้ด้วยความถึกด้วยความถึกอ่ะได้ไปหนึ่งตัว พยายามจะตัดกำลัง พยายามจะตัดกำลัง Zergling พยายามจะ run by ไว้โอ้โดนโดน probe ไม่ใช่โดนนะ probe ออกมาตายฟรีๆ11ตัว Income เช็ค income fight กันเสร็จเช็ค income maxpax อาการหนักแล้ว maxpax อาการหนักแล้วยังไง supply ก็อาการหนักแล้ว ดู unit ฮะจะได้เห็นภาพครับ กองกำลังของ Dark เนี่ยกลับมาพร้อม fight นะฮะ มี Infestor มี Queen มี Ultralisk ครับ ทางฝั่งนี้เน้นไปที่ Air Unit ครับ maxpax เขารู้ว่า Queen อ่ะมันโฟกัสไป single target ครับ เนี่ยเหล่า Queen มาแล้ว โอ้โห Queen ละลายหรือเปล่า ยังไง heal heal โอ้โห heal กันรัวๆ แล้ว Ultralisk ฮะ น่าจะบุกต่อไหม Void Ray พยายามมาไล่ไถเลน Zerg ครับ ทางฝั่ง maxpax แล้ว Ultralisk ขุดบ้านแล้ว ขุดบ้านแล้วพยายามจะเข้าบ้าน นี่ก็พยายามจะเข้าบ้านเหมือนกันแต่มี Queen รอรับอยู่ เข้าไม่ได้นะ เอาจริง นี่เขาไม่มี Viper มากระชากด้วยนะ แล้ว Ultralisk มาฮะ Ultralisk มาพยายามจะเก็บทางด้าน Disruptor ครับ ได้ Disruptor ไปแต่ก็แรกไปอันนี้อ๋อแต่นี้บ้านทะลุแล้วนะ หน้าบ้านแหกไปแล้วครับ เอายังไงแล้วทีนี้ งานหยาบแล้วครับ maxpax maxpax เงินหมด หลังชนฝานะครับ maxpax มีแค่กลุ่มสุดท้ายตรงนี้เท่านั้น มีแค่กลุ่มสุดท้ายตรงนี้เท่านั้น แล้วดูเหมือนจะบุกไม่เข้าด้วย Protoss อาการหนักแล้ว หนักแล้วหนักแล้วไม่มี income ไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่าการไม่มี income อีกแล้วฮะ โอ้โห5 carrier กับ9 void ray อันนั้นคือสุดท้ายของเขาแล้วนะ คือสุดท้ายของเขาแล้วครับ โอเค สุดท้ายไม่ไหวฮะ maxpax ครับ กล่าว GG ครับ คือ Dark สามารถยื้อได้ยื้อได้แบบไม่รู้จบสิ้นฮะ ให้สังเกต income Dark ครับ ว่า 2,600 กับ 1,400 แต่กลับมาที่ maxpax no income แล้ว เพราะฉะนั้นกองกำลังชุดนี้คือสุดท้าย และดู supply ที่แตกต่างกัน ดู army ที่แตกต่างกัน ต่อให้เสีย Ultralisk ตรงนั้นไปอีก Dark ก็สามารถแบบดีดนิ้วกลับมาได้ฮะ Queen ตรงนั้นตายก็ดีดนิ้วครับ เพราะดูว่ามีกี่ base ครับ hatchery เยอะมากครับ สามารถเสก Queen ออกมาได้อย่างรวดเร็วอีกรอบหนึ่งฮะ นี่คือพลังของ Zerg ครับ รอบนี้เหล่า Protoss ก็พ่ายแพ้ไป คิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับเกมคู่นี้ยังไงเจอกันคู่หน้าครับผม รักใครชอบใครชอบผู้เล่นคนไหนชอบเผ่าไหน อยากเห็นเผ่าไหน คอมเมนต์กันเอาไว้ได้ครับ แล้วเจอกัน